คลิปนี้มาอยู่กับ Toilet Tower Defense
พวกเราจะมาเล่นตัวที่ไม่เคยเล่นกัน
จะมีตัวอะไรบ้างไปรับชมกันเลย
พวกแล้วเก็บ
เลียน
หลาม
วันนี้พวกเราจะมาเล่นตัวที่ไม่เคยเล่นในแมพ Toilet Tower Defense กันนะ
เย้
เย้
แล้ววันนี้พวกเราจะมาเล่นกี่ตัวเจ้ากบ
ทั้งหมดที่เราจะมาเล่นกันนะพวกนายนะคือ8ตัวนะเว้ย
ว้า
ว้า
โอ้โห
ว โอ้โห
8ตัวเลยอะเนี่ย
ว่าอย่างเยอะเลย มาดูกันเลยดีกว่าว่าแต่ละตัวจะเทพแค่ไหนนะทุกคน
มารอดูรอชมกันได้เลยนะ แต่นี่ทุกคนครับดูสิอันนี้เป็นชุดใหม่ของพวกเรานะนั่นคือเป็นชุดนอนกบนะพวกนาย
ว้าวโอ้ช่วงนี้กำลังหาชุดนอนอยู่เลย
ฉันไม่ไหวแล้วจะขอไปนอนก่อนได้ไหมเนี่ยเริ่มง่วงแล้วพอใส่ชุดแน่
โอ้โห นี่ชุดหรือว่ายานอนหลับวะเนี่ย
<laughs> ชุดนายมาใส่สบายนะจะเกิบ
ใครที่นอนไม่หลับนะทุกคนครับแนะนำนะให้สั่งชุดนี้ไปใส่นะทุกคนรับรองว่านอนหลับแน่นอน
ตื่นอีกทีปีหน้าเลยทุกคน
ใส่ดีไหมเนี่ยนั่นหลับหรือตาย
โอ้โห นั่นแหละนะทุกคนครับอย่าลืมสั่งซื้อกันนะเสื้อกางเกงรวมกันก็40 Robux เท่านั้นนะครับแล้วในวันที่เราอัดคลิปนี้ทุกคนครับก็คือมีอัปเดตมาใหม่ด้วยนะเป็นอัปเดต episode 71นะทุกคนครับ
ว้าว
ซึ่งในอัปเดตนี้ทุกคนจะมีเป็น Marketplace ด้วยนะพวกนายนะคือเป็นแบบตลาดซื้อขายตัวละครเว้ย
เฮ้ยว่าอยู่ตรงไหนเนี่ย
ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
มันก็ต้องไม่เคยเห็นอยู่แล้วเพราะว่ามันเพิ่งอัปเดตไง
<laughs>
นั่นแหละเดี๋ยวพาไปชมไปดูแล้วกันนะแล้วก็มีนี่ทุกคนตัวใหม่ทุกคนครับเป็น Red Laser Cameraman นะเว้ยในตัวนี้เลย
โอ้
โอ้โห
นึกว่าปืนไฟตอนแรกอะ
นั่นแหละทุกคนแล้วก็มีเป็นแบบว่าตัวละครบอสนู่นนี่นั่นประมาณนี้แหละทุกคนซึ่งตัว Red Laser Cameraman นะพวกนั้นนะเราต้องมาสุ่มตรงนี้เว้ย 0.2% เท่านั้น
เฮ้ยระดับ mythic เลยนี่นะ
โหจริง อ่ะลองสุ่มดูสิทุกคน
จะกบได้สุ่มเลย
โอเค
ใช่นายมีตังค์ตั้งเยอะจะกบสุ่มเลยเว้ย
ลองดูเผื่อดวงดีในคลิปนี้ทุกคนจะได้เล่นเพิ่มนะครับ ประมาณนี้ที่ผมได้มา สุ่มไปแบบนี้ลองสุ่มเรื่อยๆดิให้เงินหมดเลยดิมาดูซิจะได้ไหม โอ้โหเดี๋ยวได้เฉยเลย
เฮ้ยได้ด้วย
ไหนเขาดูเลยทุกคนนี่ระดับ mythic นี่เลยนะคะผมตัวนี้เดี๋ยวลองเอาตัวนี้ไปเล่นด้วยแล้วกันนะ ส่วน Marketplace หรือว่าตลาดซื้อขายนะพวกนายนะเราต้องมาตรงนี้เว้ย Trading Plaza เข้าไปในนี้เลยเว้ยแม่ พอเราเข้ามานะทุกคนครับมันจะเป็นแบบว่าเซิร์ฟ public นะพวกนายแล้วก็จะมีคนเยอะแยะเลยเว้ยพวกนายอยู่ไหนนี่
อาจจะอยู่คนละเซิร์ฟนะเนี่ย
เหมือนจะไม่ได้อยู่ด้วยกันเลย
โอเคไม่เป็นไรนะเอาเป็นว่าพวกนายเดินไปหาเองแล้วกันนะ Marketplace มันจะเขียนตัวหนังสือม่วงๆใหญ่ๆเลยนะ
อ๋อ
โอ้โห
เราสามารถเดินเข้ามาตรงนี้ทุกคนครับแล้วเราก็สามารถนี่มาเลือกซื้อตัวละครได้เลยนะโดยใช้เพจซื้อนะเว้ย
เฮ้ยฉันมีพอซื้อพอดีเลยอะเนี่ย
โอ้ยนายซื้อตัวอะไรได้อะฉลาม
ตัวถือค้อนสีส้มๆแน่
แต่จริงพวกนายสามารถกด See More ได้นะเพื่อดูแบบว่าราคาที่ถูกที่สุดของตัวนั้นได้เว้ย
ว้าว
โอ้โห
เนี่ยอันนี้คือฉันลงขายไปตัวนี้ขาย500ยังไม่มีคนซื้อเลยตอนนี้
การซื้อขายแบบใหม่ดีๆมากเลยอะเนี่ย
เออได้เพชรด้วย
เราสามารถตั้งราคาขายได้ทุกคนครับจะขายกี่บาทก็ได้นะแล้วแต่เราเลยนะทุกคนแล้วก็แบบเผื่อดวงดีเราจะมาเจอตัวขายถูกด้วยไงเราก็สามารถซื้อได้เลยนี่ทุกคนครับตัว Titan Clockman นะทุกคนนี่ราคาแค่729เพชรเท่านั้นนะ
ฉันขายเลย10,000เพชรตัวกากาก
ว้าย
โดยเซตแรกทุกคนครับที่ผมจะมาเล่นคือจะเป็นตัวในกล่องวาเลนไทน์นะมีครบทุกตัวเลยทุกคนตั้งแต่ตัวหาง่ายสุดยันตัวหายากสุดนะคะผม
โอ้โห
โดยที่ฉันจะเล่นตัวหายากสุดแล้วกันนะแล้วพวกนายอยากเล่นตัวอะไรฮะลองเลือกเลยแม่
ไอ้ฉันมี2ตัวพอดีเลยฉันเล่น2ตัวนี้ละกันนะ
ตัวไหนอ่ะ
ตัวไหนสองตัวนี้อะไรของนายนี่
นายคุยคนเดียวอ่ะ
เนี่ยลองดูตัวฉันสิ
อ้าวนายก็มีเหมือนกันเหรอ
เฮ้ย
FC ส่งมาให้ขอบคุณนะคะ
ว้าว
โอ้ย โอเคถ้างั้นเอเล่นตัวเป็นตัวธนูแล้วกันนะ
ฉันขอธนูตัวเดียวแล้วกันเจ้าเกิบ
โดยระดับที่เราจะมาเล่นทุกคนคือระดับ hard เหมือนเดิมนะโอเคมาโหวตเลยพวกนาย
มาช่า
โอเคทุกคนโดยตัวแรกเอเลี่ยนมีตัวลงเริ่มต้นไหมวะ
ฉันมีธนูนะจะเกิบ
โอ้ถ้างั้นเดี๋ยวฉันลงตัวอันนี้ก่อนแล้วกัน100นะทุกคนลงช่วยโจมตีตรงนี้ก่อนนะ
ฉันลงด้วย
ว้าว
ฉันด้วย
ว้าวไหนขอลองดู damage ดูดิ damage 400นะทุกคนเริ่มต้นแล้วก็ cooldown โอ้โหเดี๋ยว cooldown 2วิ
โอ้ยยิงอย่างนานเลย
ส่วนตัวฉลามคือ damage 200 cooldown 1โอ้ cooldown แบบเยอะมากเลยแต่ละตัวแน่จะบอกว่าตัวธนูของเอเลนนะมันจะมีเป็น skill เขาเรียกว่าอะไร เหมือนเป็น skill เจาะอะไรสักอย่างหนึ่งไง
Piercing
มันคือ skill จอก่อนแน่
เหมือนแค่บอกว่ามันจะโจมตีโดนมากกว่า1ตัวได้นะอันนี้ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าฉันลองแปลมาแน่
ว้าวตีทะลุได้ด้วย
โอ้โห
เดี๋ยวมาลองดูทุกคนครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลงตัวเงินเลยจึ๊บไหนลองดูการโจมตีตัวธนูซิดูแบบชัดๆทุกคน
โอ้ เมื่อกี้ยิงสองตัวรวดเลย
นั่นแหละมันจะมีการแบบการเจาะด้วยนะ piercing อะไรเนี่ยแล้วก็เรามา auto ไหมคิดว่าไหวไหม auto กับโหมด hard
ตัวต้นเกมฉันว่าพอไหวอยู่นะจะเกิบ
โอเคงั้นมา auto กันแล้วกันนะไม่ไหวค่อยยกเลิก
ฉันขอลงวาเลนไทน์ตังเลย
โอ้
นี่แน่
โว้ตัวฟาร์ม
Speaker Woman Lost Farm ทุกคนครับก็เป็นตัวฟาร์มแบบนี้ซึ่งไหนขอดูซิได้เงินเยอะแค่ไหนโอ้โหเริ่มแรกคือแค่50เท่านั้น
เอออย่างน้อย
โอ้ยแต่ว่าเนี่ยไม่ใช่ฟาร์มธรรมดานะเจ้าก็
มันคือฟาร์มอะไร
เออ
มันคือฟาร์มรักของพวกเรายังไงเล่า
อ๋อ
สยองขวัญ
โอ้ scary สุดๆ
อะไรทุกคนครับเดี๋ยวมาอัปเกรดตัวด้วยเดี๋ยวจะไม่ไหวนะพวกนายอย่าลืมอัปเกรดตัวกันนะ
โอเค
นี่ฉันอัพตัวเต็มแล้วเหรอเนี่ย
เดี๋ยวนะตัวของนายนะ
ใช่ damage สูงสุด200โคตรเยอะเลยอ่ะเจ้าก็
<laughs> โอ้โห
ว่าทำไมตัวนายอ่อนจังเลย
200แต่ว่า cooldown นี่ 0.2 นะก็ถือว่าโอเคอยู่ cooldown น้อยอยู่อะไรทุกคนประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมจะมาลงตัวเทียบผมเลยละกันตัวนี้หายากสุดทุกคนในกล่องวาเลนไทน์นะหูวงใหญ่อยู่เนี่ย
โอ้วงกว้างอ่ะ
โอ้โห โอ้ยจัดเลยเจ้าก็
เอออยากเห็นแล้ว
เดี๋ยวผมมาลงตัวนี้เลยละกันทุกคนนี่พวกนายดูก็เป็นทีวีโอ้โหมีคาถาว่ะ
ว้าว
โอ้ย โดยตัวนี้คือสามารถเพิ่มเลือดให้ฐานเราได้ด้วยนะ wave ละ25 HP เว้ย
ว้าว
เฮ้ยทั้งโจมตีทั้งเพิ่มเลือดเลยอะเนี่ย
ว่ายังเก่งเลย
อะไรโอ้โหแต่ว่าอัพคือขั้นต่อไปอัพแพงมาก 6,500 โอ้โหจุกเลย
โอ้แต่อัพขั้นต่อไปนี่ damage คุ้มมากเลยนะจะเกิดได้ตั้ง12,000
ว้าว โอเคถ้างั้นต้องมาอัพเงินรัวๆแล้วทุกคนในดูการโจมตีเฮ้ยโอ้โห
ตัวธนูฉันยิง
แล้วดูวงธนูของเอเลี่ยนทุกคนครับกว้างขวางมากเลย
<laughs> ฟาร์มรักของฉันเต็มแล้วเจ้าก็
โอ้โห
โอ้
ดูสิทุกคนครับเหล่า Speaker Woman นี่คือทำสวนดอกกุหลาบนะทุกคนสุดยอดไปเลยน่ารักมาก
โอ้ตัดแต่งเป็นรูปหัวใจ
โอ้ยพวกนายจะเอาไปฝากสาวสักดอกไหมอ่ะ
ไม่มีสาวให้อะดี
เออไม่มีสาวอะดิพวกเรา
ไหนลองดูซิว่าได้เงินเท่าไหร่600นะทุกคนต่อ wave หนึ่ง
เฮ้ยยังจน
และตอนนี้คือผมสามารถอัพตัวนี้ได้แล้วทุกคน 6,500 คืออัพเกรดเลยหู damage 15,000
ตัวธนูฉันตันแล้ว
โอ้ cooldown 1วิทุกคน damage 9,000 นะครับผม
โอ้ยยิงอย่างไว
โอ้โห โอ้ยแถมตีทะลุด้วยฉันว่าดีมากเลยอ่ะ
เออไกลอีกต่างหาก
สุดยอดเลยครบครันแม่ดูดีวงหุ้ยหลังจากนี้ลงหลายๆตัวเลยนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาอัพนี่ต่อแล้วทุกคนงาน 12,000 นะอัพเกรดมาเลยทุกคนเวล max เลยเว้ยเวล3เท่านั้น
โอ้ยตันแล้ว
โอ้ย damage 20,000ด้วยอ่ะ
เออ
20,000 ต่อ1วินะทุกคนรู้สึกว่าตัววาเลนไทน์นี่จะไม่ใช่ตัวที่ cooldown น้อยมากขนาดนั้นนะอะไรทุกคนครับหลังจากนี้คือผมจะลงแบบเยอะๆเลยนะไม่สนอะไรแล้วลงมาเลยเยอะๆเลยนี่อัปเกรดเลยด้วยมาถึงแล้วดูการโจมตีแบบว่าใกล้ชิดทุกคนนี่ ความรักเอาความรักไปเลยนะเหล่า Skibidi Toilet
เปลี่ยนโลกนี้ให้เป็นสีชมพู
เออ
ทุกคนครับดูเหมือนว่าตัวทีวีของผมเนี่ยจะสามารถลงสูงสุดได้แค่2ตัวเท่านั้นนะ
โอ้มีจำกัดด้วยอ่ะ
ลงได้น้อยจังเลยแค่2ตัวเองอะเนี่ย
เออนี่ตัวเทพเลยนะ
แสดงว่าแบบมันมีความโหดไง
นายลงได้น้อยส่วนฉันลงตันแล้วไม่มีให้ลงแล้วอ่ะ
โอ้โหเยอะมากเนี่ยทุกคนงานมาดูผลงานเจ้าธนูสีนครดู โอ้ยโอ้
อ๋อ
ย
เดินมาไม่ถึงตรงนี้เลย
ทะลุทะลวงหัวใจของทุกคน
เออ
ใช่ นี่เหล่า Skibidi Toilet ทุกคนครับยังแพ้กับความรักกับคิดดูสิ
เออแล้วทุกคนล่ะแพ้ความรักหรือเปล่า
แหมโอ้โหดูเห็นเลือดลดแล้วแบบว่ารู้สึกสะใจมากไงเราอยู่กันใน
ช่วยกันยิง
wave 49 แล้วทุกคนครับซึ่งผมลงไป2ตัวผมก็ไม่ได้ลงอีกแล้วนะตัวทีวีนะ
<laughs> และตังนายยังรวยเลย
โหยังกับเศรษฐีดูไบ
พวกเรานี่มันเศรษฐีจริง
เออ
จะบอกว่าเซตวาเลนไทน์เนี่ยทุกคนครับสามารถสู้ระดับ hard โดยที่กด auto skip ได้รัวๆเลยนะ
ใช่พวกเราไม่ได้พักเลย
จริงโหดมาก
ๆแต่ฉันว่านะทุกคนต้องมีตัวกันหลับด้วยนะ
ใช่อย่างน้อยสักตัวหนึ่ง
ปกติมันก็ต้องมีอยู่แล้วนะตัวกันหลับนะควรจะมีทุกแมตช์นะทุกคนบอลนี่คือก็เลื่อนรถรัวๆอยู่ทุกคนตอนนี้เพราะว่าน่าจะโดนตัวธนูนะแน่โดย
ใช่ธนูยิงทะลุอยู่
นี่บอสเนี่ยไม่ค่อยมีราศีเลยอ่ะ
เออเลือด800,000เอง
จริงว่าถ้าเกิดเป็นชีวิตจริงถ้าว่าธนูต้องโดนพวกเราบ้างเลยนะ <laughs> ยิงรัวแม่
<laughs> พวกเราเนี่ยแหละโดนลูกหลง
ใช้เวลาทั้งหมด17 นาทีทุกคนครับโอเคเดี๋ยวไปดูเซตต่อไปได้เลยนะ แล้วในเซตที่2นี้ทุกคนครับเราจะเอา5ตัวนี้มาเล่นทุกคนก็จะเป็นซออัปเกรดนะคะมี Toxic มี Hyper มี Titan Drillman แล้วก็มีตัวสุดท้ายที่เราเพิ่งเปิดได้นะก็คือเป็น Red Laser นะทุกคนตัวนี้นะครับแหม
มีแต่ตัวโหดๆทั้งนั้นเลย
เออ และนายจะเล่นตัวอะไรอ่ะจะเกิบ
ฉันขอเล่นตัวเทพสุดแล้วกันนะเป็นตัว Hyper แล้วก็ตัว Red Laser แล้วกันนะ
โอ้ยแล้วดิวแมนไม่โหดนะ
เออ
ไม่รู้อ่ะแล้วใครจะเล่น Drillman นะอยากเล่นไหมฉลาม
ฉันอยากเล่นเว้ย
เอองั้นก็เอาไปเลย
ส่วนในแรกคือในเอา2ตัวไปได้ไหมทั้งซอทั้ง Toxic ไปเลยอ่ะ
ได้เลยจะกบฉันรับไปเอง
มาถึงหมอจะกด auto skip เลยแล้วกันนะแล้วก็ลงตัวนี่ทุกคนคาตานะนี่เลยนะคะ
ฉันขอลงธนูไว้ข้างหน้าแล้วกันนะจะเกิบ
โอ้โหสุดยอดไปเลยตัวธนูในรอบที่แล้วแหนผมเอาตัวเงินมา2ตัวเลยนะคือตัวทำฟาร์มแล้วก็ตัวของขวัญนะทุกคนเดี๋ยวผมมาลง Red Laser Cameraman เลยนะทุกคนครับโอเคลงตรงนี้เลยนะโอ้โหดู
ตัวเล็กดูกระจอกจริงๆ
นายอย่ามองคนที่ขนาดตัวสิวะขนาดนายตัวใหญ่นายยังกระจอกเลย
รอดูตัวของฉันสิฉันจะลงตัวแล้วด้วยปรากฏกายดิวแมน
ไหน โอ้โหบีเบิ้มโอ้โหเบิ้มแม่
ว่าทำไมฉัน รู้สึกตลกดีไซน์จังเลย
ไหนลองดูซิทุกคน 1,500 เริ่มต้นหน่อยถือว่าโอเคอยู่นะ
โอ้ยเจ๋งอยู่
ส่วนเลเซอร์ผมทุกคนครับก็คือ damage 400 แล้วก็ 0.5 cooldown นะอัพเกรดแล้วละกันมาถึง ผมว่าน่าจะมีความคล้ายคลึงกับตัว Green Laser นะตัวเนี้ยเลเซอร์เนี่ย
มาเลยเจ้าซอ
ว้าวหูยตัวสูงอะเนี่ย
เออตัวอย่างสูงเลยแต่ตีธรรมดามากอ่ะ
แต่ว่า Titan Drillman ของฉลามก็คือหูยแสงเลเซอร์โคตรใหญ่
เอออลังการมากเลย
ถึง damage จะไม่ได้สูงมากแต่ skill เท่นะคะ
ในเมื่อพวกนายลงตัวใหญ่ๆก็ใช่ไหมจะขอลงบ้างไง Hyper ฉันนะออกศึกแล้วตอนนี้แม่
ว้าวมาแล้วอ่ะ
โอเคทุกคนนี่ยืนตรงนี้เลยหูเท่มาก
ว้าว
ไอ้รูปทรงรู้สึกคุ้นๆดีอะเนี่ย
เหมือนไททันสปิเกอร์เลย
มันก็แบบว่าเหมือนว่าอัปเกรดมาเป็นประมาณนั้นแหละอัปเกรดขั้นไปเรื่อยๆเลยเอเนียน
โอ้ยที่สำคัญดิวแมนของฉันอัพเต็มแล้วนะ
ไหนดูซิ damage เป็นไงบ้างอัพเต็ม 5,000 กับ 0.2 วิโอเคระยะก็ประมาณนี้
วงแดงนี่โคตรกว้างเลย
ว่าตอนแรกฉันเห็นแต่วงขาวโอเคมีวงแดงด้วยแล้วก็ตัว hyper ผมนี่ทุกคนครับเริ่มต้น 2,500 cooldown 1 วิแล้วก็เดี๋ยวมาอัปเกรดดูซิอัปเกรดเลยตอนนี้โจมตี 6,500 cooldown 0.5 วิโอเคเยี่ยมตอนนี้ทุกคนตัวเลเซอร์ผมนะคะผมเต็มแล้วเรียบร้อยนะโจมตี 3,600 cooldown 0.2 วินะแล้วดูตัวทุกคน โอเคก็ไม่ได้มีอะไรแบบเท่มากขนาดนั้นนะ
ไม่เปลี่ยนแปลงเท่าไหร่เลย
โอเคอัพ hyper แล้วเรียบร้อยทุกคนโจมตี 14,400 แล้วก็ cooldown 0.4 วิ
แถมมีการโจมตี2วงด้วยอ่ะ
อัปเกรดขั้นนี้คือลำโพงนี่คือมาไม่ครบนะเว้ยมาข้างหนึ่ง
<laughs> เดินไหลเอียงแน่เลยฉันว่า
หนักซ้ายหนักซ้าย ซออัปเกรดของฉันเต็มแล้ว
แค่นี้เหรอ
แค่นี้เลย
ขอลองดูซิทุกคน
ไม่ค่อยจะเท่เลยเฮ้
damage 6,800 0.2 วิและในลง Toxic หรือยังนี่
พูดปั๊บมาปุ๊บเลยละกันทั้งอันนะจ๊ะ
โอเคทุกคนหนูดูดีหน้าตาเหมือนกันจริงแต่ว่าเจ้า Toxic จะมีเหมือนอาวุธปืนตรงนี้ทุกคน
เหมือนปืนไฟเลยอ่ะฉันว่ายิงไฟแน่เลย
ไม่แน่ใจนะแต่ว่าในที่จะไปอ่านนะว่าเขาบอกว่าตัวนี้จะมีแบบปืนกรดด้วยนะสามารถ slow ศัตรูได้แล้วก็ทำความเสียหายต่อเนื่องได้นะเว้ย
เดี๋ยวต้องรอดู
ต้องลองดูนะทุกคนเดี๋ยวผมมาอัปเกรดตัวนี้เลย 35,000 ตรงนี้โอเคเวล max แล้วทุกคนครับแล้วก็ 20,000 นะ cooldown 0.25 วิแต่ทำไม ลำโพงมาข้างเดียวไหม
<laughs>
อีกข้างยังไม่มาอีกเหรอเนี่ย
ตายแล้ว
มันตันแล้วนะแต่ว่ามาข้างเดียวเหมือนเดิม
ฉันรู้สึกว่าเห็นดิวแมนเนี่ยรู้สึกเหมือน Power Ranger อะไรแบบนี้เลยอ่ะ
แหม่เพราะว่าเจออะไรวะนั่นแหลม
Toxic ตายแล้ว
ๆไหนเขาลองดูซิโอ้โหดูทุกคน Toxic กับไอ้เจ้าซอนี่คือรูปร่างเหมือนกันเป๊ะเลยนะเว้ยแค่อาวุธต่างกัน
เป็นพี่น้องหรือเปล่า
เอ้ยขี้เกียจออกแบบแน่เลยแบบเนี้ย
ดีไซน์เรียบมากเลย
อ๋อนี่ไงพวกไหนเว้ยโจมตีแบบกรดของเจ้า Toxic นะสารเขียวไง
โอ้ยังเป็นเขียวเลย
โอ้โห โอ้ยดูไกลๆแบบสีผสมกันสวยมากเลยอ่ะ
โหรอบนี้คือโจมตีสวยแม่
เขียวแดงเขียวแดง
เอฟเฟกต์พลังนี่โคตรสวยเลยทุกคนดูดิโอ้โหแล้วดูนี่หลอดเลือดบอส
มาแล้ว
โอ้โห
หายอย่างไว
อยู่ใกล้แค่นี้ยังไม่ทันได้ไปไหนเลย
และเราใช้เวลาดีกว่ารอบที่แล้วด้วยนะ16 นาทีเองเว้ยรอบเนี้ย
เวลาดีตั้ง1 นาทีแน่
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะ
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ และก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลย เพียง 35 บาทเท่านั้น
พวกนายชอบตัวไหนมากที่สุดกันหรอ
ส่วนตัวถ้าความแบบเอฟเฟกต์เท่จะยกให้ไททันดิวแมนนะ
เออ
<laughs> ฉันก็ชอบตัวนี้ที่สุดเลยดีไซน์ก็เท่ดีนะเว้ย
แต่ฉันชอบ Toxic มากเลย
เออส่วน Hyper ฉันนี่ลำโพงมาข้างเดียวทำไมวะ
<laughs>